สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิวิมลทองดุลดำค่ะ รหัสนิสิต 65103010663 ค่ะ ชื่อวิจัยนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับของผู้ใช้บริการในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ ชื่อผู้วิจัยนะคะ คุณพิกยุค สุภาพัฒน์ลานนท์ มหาวิทยาลัยมหิดล ปีที่ศึกษา 2561 ค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ เนื่องจากในยุคสมัยปัจจุบันที่ผู้คนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับหน้าที่การงาน ร้านอาหารจึงเป็นสถานที่สำคัญที่ผู้คนนิยมใช้เวลาในการรับประทานอาหารนอกบ้าน เพื่อความสะดวกและประหยัดเวลาในการทำอาหารที่บ้าน ทำให้ธุรกิจร้านอาหารเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกลุ่มร้านอาหารกึ่งผับที่มีความหลากหลาย เป็นทางเลือกที่สะดวกสบายในการรับประทานอาหารนอกบ้าน ร้านอาหารกึ่งผับมีความหลากหลายและแปลกใหม่ การเติบโตของจำนวนร้านอาหารที่ขยายขึ้นในอัตราที่สูงขึ้น ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ส่งเสริมให้ผู้คนประหยัดค่าใช้จ่าย ส่งผลให้ความถี่ในการเข้ารับบริการร้านอาหารกึ่งผับนั้นลดลง จนต้องปิดตัวไป จึงจำเป็นต้องศึกษาปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่มีผลต่อความพึงพอใจของลูกค้า และพฤติกรรมการบริโภคของลูกค้าที่ส่งผลต่อความพึงพอใจในเขตกรุงเทพมหานคร ต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานคร กับปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยเพศ อายุ ระดับการศึกษา รายได้เฉลี่ยต่อเดือน และอาชีพที่แตกต่างกัน วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 นะคะ เพื่อศึกษาปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดบริการ ซึ่งประกอบด้วยด้านผลิตภัณฑ์ ปัจจัยด้านราคา ปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ปัจจัยด้านการส่งเสริมการตลาด ปัจจัยด้านบุคคล ปัจจัยด้านลักษณะทางกายภาพ และปัจจัยด้านกระบวนการค่ะ ที่มีผลต่อความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ สมมติฐานข้อที่ 1 นะคะ ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยเพศ อายุ ระดับการศึกษา รายได้เฉลี่ยต่อเดือน และอาชีพที่แตกต่างกัน มีผลต่อความพึงพอใจในการเลือกใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับ แตกต่างกันหรือไม่ สมมติฐานข้อที่ 2 นะคะ ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดด้านอะไรที่มีผลต่อความพึงพอใจของผู้ใช้บริการในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ ขอบเขตการวิจัยนะคะ ข้อที่ 1 ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานคร โดยใช้ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ และปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดบริการค่ะ ข้อที่ 2 การศึกษาเลือกกลุ่มตัวอย่างจากประชากรในเขตกรุงเทพมหานครที่เคยใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับ เขตกรุงเทพมหานครจำนวน 400 คนค่ะ ข้อที่ 3 การศึกษาครั้งนี้ใช้ระยะเวลา 4 เดือน ตั้งแต่มกราถึงเมษายน 2561 ค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะ ร้านอาหารกึ่งผับ หมายถึงร้านอาหารที่มีรูปแบบการให้บริการผสมผสานอาหาร เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ โดยที่มีดนตรีเพื่อใช้ในการสร้างความบันเทิงให้กับผู้ใช้บริการ ร้านอาหารกึ่งผับจะมีบริเวณที่จัดเป็นสัดเป็นส่วน เพื่อสำหรับผู้ที่ใช้บริการได้พูดคุยและรับประทานอาหาร และมีบริเวณไว้สำหรับสังสรรค์อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากงานวิจัย 1. เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารกึ่งผับทราบถึงปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ และปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดด้านการบริการของผู้ใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับที่มีผลต่อความพึงพอใจ ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการวางแผนกลยุทธ์และกิจการ และพัฒนาธุรกิจทั้งในด้านสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ 2. เพื่อให้กลุ่มนักลงทุนที่มีความสนใจในธุรกิจด้านการอาหารกึ่งผับสามารถนำผลวิจัยไปเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจและวางแผน และลงทุนการทำธุรกิจค่ะ 3. เพื่อให้ผู้ประกอบการธุรกิจที่คล้ายคลึงกันสามารถนำผลงานวิจัยไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการพัฒนาธุรกิจเดิมที่มีอยู่ต่อไป หรือปรับปรุงพัฒนาธุรกิจเดิมที่มีอยู่ค่ะ 4. ผลงานของวิจัยสามารถนำมาเป็นแนวทางในการศึกษาค้นคว้าวิจัย ต่อผู้ที่สนใจในการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลความพึงพอใจในรูปแบบอื่น ๆ อีกต่อไปค่ะ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ทฤษฎีด้านประชากรศาสตร์ คุณฉลองศรีพิมลสมพงษ์ได้กล่าวว่าปัจจัยทางประชากรศาสตร์ หมายถึงลักษณะของประชากรได้แก่ขนาดขององค์ประกอบของครอบครัว เพศ อายุ การศึกษา ประสบการณ์ ระดับรายได้ อาชีพ เชื้อชาติ และสัญชาติ เป็นต้นค่ะ ทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาดนะคะ นายชัยสมพล ชาวประเสริฐ ส่วนผสมทางการตลาดของสินค้านั้น โดยพื้นฐานจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย และการส่งเสริมการตลาดค่ะ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจนะคะ คุณมณีวรรณ ตันไทยได้ให้ความหมายความพึงพอใจหลังจากได้รับบริการว่า เป็นระดับความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการให้บริการนั้นๆ ในด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ ด้านความสะดวกที่ได้รับ ด้านตัวเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ ด้านคุณภาพของบริการที่ได้รับ ด้านข้อมูลที่ได้รับจากการบริการ และด้านระยะเวลาของการดำเนินการค่ะ วิธีการดำเนินงาน ประชากรที่ใช้ในการทำการวิจัยครั้งนี้ มีผลต่อความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับเขตกรุงเทพมหานคร คือ ประชากรที่เคยใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในกรุงเทพมหานครค่ะ กลุ่มตัวอย่าง การวิจัยครั้งนี้ใช้ประชากรในเขตกรุงเทพซึ่งมีขนาดเป็นจำนวนใหญ่ ไม่สามารถทราบจำนวนของประชากรได้จึงได้มีการอ้างอิงสูตรของคอแคลนค่าระดับความเชื่อมั่นอยู่ที่ 95%ค่ะ จากการคำนวณพบว่าผู้วิจัยสามารถกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดได้ 385 รายค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการทำวิจัย ตอนที่ 1 แบบสอบถาม คัดกรองเบื้องต้นของผู้สอบถามเกี่ยวกับการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานครเพียง 1 ข้อค่ะ ตอนที่ 2 แบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลลักษณะทางประชากรศาสตร์ของผู้ตอบคำถาม ได้แก่เพศ อายุ ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้เฉลี่ยต่อเดือนจำนวน 5 ข้อค่ะ ตอนที่ 3 แบบสอบถามเกี่ยวกับระดับความเห็นด้วยมากน้อยเพียงใดว่าปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด บริการด้านต่างๆ มีผลต่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับจำนวน 34 ข้อค่ะ ตอนที่ 4 แบบสอบถามความพึงพอใจโดยรวมต่อการใช้บริการการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนา ข้อที่ 1 การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยทางประชากรศาสตร์ของกลุ่มตัวอย่าง ได้แก่เพศ อายุ ระดับการศึกษา รายได้เฉลี่ยต่อเดือน และอาชีพ โดยใช้ค่าความถี่ ค่าร้อยละ และค่าเฉลี่ย โดยการนำเสนอเป็นรูปแบบของตารางค่ะ ข้อที่ 2 การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดบริการที่มีผลต่อความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานคร โดยใช้ค่าความถี่ ค่าเฉลี่ย และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ข้อที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานคร โดยใช้ค่าเฉลี่ย ค่าความถี่ และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงอนุมานค่ะ ข้อที่ 1 การวิเคราะห์ความแตกต่างหรือเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง 2 กลุ่มที่มีอิสระต่อกันหรือ t-test ค่ะ และการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียวหรือ one way ANOVA สำหรับกลุ่มตัวอย่างที่มีอิสระต่อกันมากกว่า 2 กลุ่ม เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของลักษณะของประชากรศาสตร์ จากกลุ่มตัวอย่างว่ามีผลต่อความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับของผู้บริโภคในเขตกรุงเทพมหานครแตกต่างกันหรือไม่ ข้อที่ 2 การวิเคราะห์สมการการถดถอยเชิงเส้นแบบ Multiple Regression เพื่อใช้เป็นการทดสอบสมมติฐานและศึกษาความสัมพันธ์ของปัจจัยด้านส่วนผสมทางการตลาด บริการด้านต่างๆ กับความพึงพอใจในการบริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ กรอบความคิดในการวิจัยค่ะ ตัวแปรอิสระได้แก่ ประชากรศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วย เพศ อายุ ระดับการศึกษา รายได้เฉลี่ยต่อเดือน และอาชีพค่ะ ส่วนผสมทางการตลาด ประกอบด้วย ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ปัจจัยด้านราคา ปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ปัจจัยด้านส่งเสริมการตลาด ปัจจัยด้านบุคคล ปัจจัยด้านลักษณะทางกายภาพ และปัจจัยด้านกระบวนการค่ะ ตัวแปรตามได้คือ ความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ สรุปข้อมูลนะคะ ข้อที่ 1 ปัจจัยลักษณะทางประชากรศาสตร์ จากการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่ากลุ่มตัวอย่างที่นำมาศึกษามีจำนวนทั้งสิ้น 400 คนค่ะ โดยผู้ตอบแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ มีสัดส่วนเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงค่ะ คิดเป็นร้อยละ 51 และ 49 ตามลำดับ โดยกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุ 20-30 ปี คิดเป็นร้อยละ 73.25 มีระดับการศึกษาปริญญาตรีหรือเทียบเท่าคิดเป็นร้อยละ 59.5 ค่ะ มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 20,000 ถึง 40,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 37.25 และกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนคิดเป็นร้อยละ 64.5 ค่ะ ข้อที่ 2 ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดค่ะ ผลวิจัยพบว่าโดยภาพรวมของแต่ละปัจจัยอยู่ในระดับมากที่สุด 4.246 ค่ะ และเมื่อพิจารณารายละเอียดปัจจัยต่างๆ แล้วพบว่าปัจจัยด้านกระบวนการอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ 4.393955 ค่ะ รองลงมาได้แก่ ปัจจัยด้านลักษณะทางกายภาพ 4.3920 ค่ะ ปัจจัยด้านบุคคล 4.3383 ค่ะ ส่วนปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ 4.2285 ค่ะ ปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่าย 4.1925 ค่ะ ปัจจัยด้านราคา 4.0930 ค่ะ และปัจจัยด้านการส่งเสริมการตลาด 4.0744 ค่ะ มีระดับความคิดเห็นอยู่ในระดับมากค่ะ สรุปผลการวิจัยสมมติฐานค่ะ ข้อที่ 1 ปัจจัยลักษณะทางประชากรศาสตร์ค่ะ ด้านเพศที่แตกต่างกันไม่มีผลต่อความพึงพอใจค่ะ ด้านอายุที่แตกต่างกันมีผลต่อความพึงพอใจค่ะ ด้านระดับการศึกษาที่แตกต่างกันไม่มีผลต่อระดับความพึงพอใจค่ะ ด้านรายได้ที่แตกต่างกันไม่มีผลต่อระดับความพึงพอใจค่ะ ด้านอาชีพที่แตกต่างกันไม่มีผลต่อระดับความพึงพอใจค่ะ ข้อที่ 2 ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด ด้านผลิตภัณฑ์มีผลต่อความพึงพอใจเมื่อเทียบกับอาหารรสชาติและวัตถุดิบที่ใช้ในร้านค่ะ ด้านราคามีผลต่อความพึงพอใจเมื่อเทียบกับคุณภาพและปริมาณของอาหารค่ะ ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายมีผลต่อความพึงพอใจค่ะ เมื่อเทียบกับความสะดวกในการใช้บริการค่ะ ด้านส่งเสริมทางการตลาดไม่มีผลต่อความพึงพอใจค่ะ เมื่อเทียบกับสิทธิประโยชน์หรือโปรโมชั่นที่ลูกค้าจะได้รับค่ะ ด้านบุคคลไม่มีผลต่อความพึงพอใจค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับบุคลิกของพนักงานในร้านค่ะ ด้านลักษณะทางกายภาพไม่มีผลต่อความพึงพอใจค่ะ เมื่อเทียบกับภาพรวมของร้านค่ะ ด้านกระบวนการมีผลต่อความพึงพอใจค่ะ เมื่อเทียบกับระยะเวลาการดำเนินการและความรวดเร็วค่ะสำหรับการนำเสนองานวิจัยครั้งนี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ